แนะนำการใช้โปรแกรมช่วยติดตั้งสแกนเนอร์ ระยะการติดตั้งจะขึ้นอยู่กับขนาดของโค้ด กด Start Monitor และ Auto Focus เพื่อเช็คขนาดของโค้ดที่ต้องการจะอ่าน ถ้าโค้ดเป็น ทู ดี Scanner จะบอกชนิดของโค้ดและขนาดของ cell size ถ้าเป็น วัน ดี Scanner จะบอกขนาดของ Narrow Bar ซึ่งค่าทั้งสองจะเป็นจุดหรือแท่งที่เล็กที่สุดของโค้ดนั้นๆ และจะเป็นตัวกำหนดระยะการติดตั้งของสแกนเนอร์ Cell size คือ ศูนย์จุดห้า มิล ส่วน Narrow Bar คือ ศูนย์จุดสาม มิล ต่อไปให้เอาค่าที่ได้ไปใส่ในโปรแกรมคำนวณระยะติดตั้งโปรแกรมจะบอกว่าโค้ดขนาดนี้สามารถติดตั้งระยะสูงสุดได้เท่าไหร่ มีมุมมองขนาดเท่าไหร่ จะถูกกำหนดด้วย พี พี ซี ซึ่ง ทู ดี Code ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ส่วน วัน ดี Code ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าติดตั้งเกินระยะโปรแกรมคำนวณจะขึ้นค่าสีแดงเพื่อบอกว่าเกินระยะที่สแกนเนอร์จะสามารถอ่านได้ ต่อไปลองเปลี่ยนชนิดโค้ดและใส่ Narrow Bar ลงไปจะเห็นว่า พี พี ซี ขั้นต่ำจะเปลี่ยนไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แทน พี พี ซี จะแปรผันตามระยะติดตั้งของสแกนเนอร์